ราบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปให้มันจนหัวใจเซเว มันหลอกไม่หา เพราะน้องมันโดนเท หัวใจ สิเพก็มันนะมากุมขอ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ จังไหนก็มาเคยทำมา ก็ไม่ทำไม่ทานหนูไม่ทำไม่ทา บ่มีให้ ก็บอกเป็นหยัง
ก็แฟนนะโซปิงปิงข้างหลัง
ว่าซื้อสิให้บอกนะฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนแค่รู้ไม่จริง ก็แฟนนะโซปิงปิงข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มาก็ชอบให้ชอบก็มาขอใคร คนเดียวได้ไหมก็หัวใจรักเธอคนเดียวตลอดไป
อันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะบ๊ายบาย
สุดที่ลา แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึง หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่อง